รอชมริ้วขบวนรถพิเศษนะครับ ของคณะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็คณะสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งเป็นรถพิเศษจัดเฉพาะ ที่จะพาคณะสื่อมวลชน มาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว ไปหัวหินนะครับ
ท่านผู้โดยสารอยู่บริเวณชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะคณะผู้บริหารการรถไฟจะเข้าเทียบชานชาลาที่1ครับ ท่านผู้โดยสารที่อยู่บริเวณชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
หรือขบวนนี้ก็ใช้ รถพิเศษ ที่เป็นรถ JR มา ดัดแปลงปรับปรุงทั้งขบวนเลยนะครับ โดยเฉพาะตู้ JR สีแดงแล้วก็ ตู้ปั่นไฟปฟกป.นะครับ ที่ จะเป็นรถไฟฟ้ากำลังที่จะนำมาใช้งานใหม่ ก็ถูกพ่วงมาในริ้วขบวนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ชมความงามของขบวนนี้กันนะครับ ก็ให้คณะผู้บริหารแล้วก็สื่อมวลชนลง ที่นครปฐมด้วยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่นี่ก่อน
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม สวัสดีครับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะสถานีนะครับ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่สถานีนครปฐมครับ ที่นี่เราจะหยุดและรับนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เป็นเวลาประมาณ60 นาทีครับ ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะของท่านจะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะกรุงเทพหัวหินจะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะกรุงเทพหัวหินนะครับ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.ครับ ขอให้ท่านท่องเที่ยวเมืองนครปฐมอย่างมีความสุขและกลับมาขึ้นขบวนรถให้ทันเวลาที่แจ้งไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
อะไรของเธอ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะนะครับกรุงเทพปลายทางหัวหิน วันนี้ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะของท่านจะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.ครับ
<laughs>
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะกรุงเทพหัวหินนะครับ วันนี้ขบวนรถจัดเฉพาะของท่านจะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.ครับ ขอให้ท่านท่องเที่ยวเมืองนครปฐมอย่างมีความสุขและกลับมาขึ้นขบวนรถให้ทันเวลาที่แจ้งไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
หรือว่าให้เราเดินกันไปเอง
ก็มีกำหนดการนะครับ ให้คณะผู้บริหารแล้วก็คณะสื่อมวลชนนะครับ ท่องเที่ยวที่นครปฐมอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ ให้คนมาใช้รถไฟมากขึ้นเนี่ย ก็เป็นตู้พิเศษนะครับที่ นำรถ JR ที่ได้รับมอบมาจากญี่ปุ่นนะครับ มา ปรับปรุงดัดแปลง ในลักษณะเป็นการเช่าเหมาขบวนนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะ ของคณะผู้บริหารนะครับคือประชาชนทั่วไปก็ สามารถเช่าจัดประชุมจัดสัมมนานะครับ มีเรทราคาค่าเช่าอยู่ ซึ่งสามารถสอบถามได้จากการรถไฟหรือคนจากเว็บก็มีข้อมูลบอกอยู่นะครับว่า ตู้แต่ละประเภทแต่ไปแต่ละเส้นทางเสียค่าใช้จ่ายค่าเช่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะอำนวยความสะดวก แก่ผู้โดยสารที่มาเป็นหมู่คณะหรือเพื่อเดินทางท่องเที่ยวในลักษณะ ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ที่เห็นตู้สีน้ำเงินก็จะเป็นตู้ที่ ไว้สำหรับ เช่าเหมาโดยเฉพาะนะครับ แต่ส่วน ตู้สีแดง ที่เห็นนี่จะ มีแผนมาพ่วงกับ ริ้วขบวนปกติทั่วไปในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นหอนอนปรับอากาศชั้น 2 ก็ต้องมาดูกันในอนาคตอีกทีนะครับว่า รถ JR สีแดงนี้จะไปพ่วงกับขบวนใด
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถ พิเศษจัดเฉพาะในชานชาลาที่1จะเคลื่อนขบวนไปเก็บภายในย่านสถานีนะครับ โปรดอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับพลาดพลั้งขึ้นมาท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะในชานชาลาที่1จะเคลื่อนขบวนไปเก็บภายในย่านสถานีนะครับ โปรดอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับพลาดพลั้งขึ้นมาท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีนครปฐมเวลา 11:30 น.นะครับ